อ่าเรือนนี้เป็นปารีสตู้ไทยสามท่อนนะฮะครับ หน้าย้อยเก้านิ้วครับระฆังเดียวครับตีทวน ผมตุ้มแดง ครับ มีระบบวันที่ด้วยนะฮะ ครับ วันที่เปลี่ยนปกติ ตู้ไทยจะเปิดได้สามท่อน ข้างล่างก็เปิดได้นะฮะ ครับเดี๋ยวปิดแน่นไปนิดนึง นี่ครับ เปิดได้สามท่อน ข้างบนก็ได้สามบานเลยครับซ้ายขวา ครับ มีระบบวันที่ หน้าย้อยเก้านิ้วครับวันมันวันที่เปลี่ยนปกตินะฮะ ระฆังเดียวฮะเสียงเพราะมากลองฟังเสียงฮะ กังวานมากเลยฮะ ตีทวนนะฮะ ครับ สูงสองเมตรกว่านะฮะประมาณสองเมตรห้าสิบหกสิบนะประมาณนี้ครับผม ได้ตู้ไทย แบ่งเป็นสามชั้นนะถอดได้